จ้ะสวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ยายพินจะมารีวิวแหนมจ้าเอ๋นะ ช่องจ้าเอ๋ ช่องจ้าเอ๋ Channel อะ สวนน้อยสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างอะปลาร้าปลาส้มปลาจ่อมอะจ้าเอ๋ Channel อันนี้ ยายพินใส่กระเทียมสับนะ กระเทียมทุบสับพอแหลกให้แดกได้ กับกระเทียมกับพริกขี้หนูนะ สูตรไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้ว่าคราวที่แล้วใส่อะไรลงไปบ้าง อันนี้ นะ หอมนะกระเทียมกับพริกขี้หนูผัดพอหอมมาจ้ะ สูตรไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้มีอะไรมั่งอันนี้ใบตั้งโอ หอมใหญ่พริกสดหั่นรวมกันไว้ใส่เยอะๆนะอันนี้แหนม อันนี้ โอ้ขอบอกว่าแหนมน้องก้อนใหญ่นะราคาเท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่าน้องให้มาฟรีจ้ะ แหนมของน้องนะไม่ใช่มีแต่ใบตองนะแหนมห่อใบตองของน้องจ๊ะเอ๋ Channel อะจ้ะ ช่องจ๊ะเอ๋ Channel เพื่อนๆสั่งกินได้จ้ะ กระทะนี้มัน7 อันนะเนี่ย น้องขายอันเท่าไหร่ไม่รู้ เคาะเพื่ออะไรแบบไม่ให้มันติดกระทะกระทะมันเล็ก ถ้าแหนมพวกแหนมอะกระทะมันเล็กนะมันเบาถ้าตระกูลแหนมเนี่ยเราไม่ต้องใส่เครื่องปรุงพวกชูรสรสดีแล้วนะเพราะว่าน้องเขาใส่มาแล้วเชื่อสิ อันนี้มาใส่อะไรลงไปอีก จะใส่อะไรลงไปอีกมา เตรียมก่อน ว่าอย่าใส่เครื่องปรุงเยอะนะเพราะว่าอันพวกนี้เขาจะมีรสชาติอยู่แล้วจ้ะซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยใส่ลงไปจ้ะซอสหอยซีอิ๊วขาวใส่ลงไป ฝาขาวฝาเขียวใส่ลงไป จะใส่อะไรลงไปอีกใส่ใจกับความอร่อยลงไปจ้ะ อันนี้อะไร เนี่ยพอ น้องเริ่มเนี่ยเห็นไหม พอน้ำมันเริ่มออกนะมันจะนิ่มๆนิ่มๆหมูเริ่มนิ่มน้ำมันเริ่มออกนะจ๊ะ นี่จ้ะ เห็นไหมน้ำมันเริ่มมาละ พอน้ำมันเริ่มมานี่จ้ะ ไข่เป็ดไข่ไก่ไข่ห่านใส่ลงไปเลยจ้ะไข่อะไรก็ได้จ้ะแต่อย่าใส่ไข่คนนะ เดี๋ยวเหม็นขิว นี่จ้ะไข่เป็ด2 ฟองเลยอย่าถึงใส่ ต้องเคาะเคาะจ้ะถ้าไม่เคาะแล้วมันจะไหม้ก้นจ้ะ ก้นจะดำจ้ะ ไม่ใช่ก้นคนผัดนะก้นกระทะจ้ะ ไข่จ้ะ กระทะลูกนี้ไม่ถูกใจมันเล็กจ้ะ พอไข่สะดุ้งสะดุ้งอ่ะจ้ะ ถ้าเรากลัวไหม้เราก็แบบว่าเราเติมน้ำมันลงไปอีกได้นะแต่นี่ยายพินไม่ชอบน้ำมันเยอะจ้ะ ก็เลยไม่ใส่นะน้ำมันพอแค่นี้นะ น้ำมันจะเยอะแล้วมันจะเยิ้ม โอ้กระทะ หลังจากที่เราคนมาคนไปคนไปคนมาเห็นไหมน้ำมันมันจะดีดดีดดีดอย่างเงี้ยถ้าเราใส่น้ำมันเยอะแล้วมันจะแหยะไม่น่ากินแต่ยายพินไม่ชอบ ใส่ไข่ใบเดียวอะกำลังดีแต่นี่ยายพินชอบกินไข่เยอะๆนะนี่จ้ะพอไข่สุกสนิทแล้วเนี่ยน้ำมันเริ่มดีดแป๊ะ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 อย่างนี้แล้วเนี่ยใส่ลงไปเลยจ้ะผักเยอะๆอร่อยจ้ะ เพราะว่ายายพินจะไม่ค่อยกินแหนมเยอะอะ แต่นี่เราใส่แหนมเพื่อให้มันเป็นกลิ่นเป็นรสชาติเนาะ นี่จ้ะ เห็นไหม พอผักสลดสลดเราก็ใช้ได้ละ ถ้าจะให้อร่อยก็ใส่ผักให้น้อยกว่านี่ใส่ไข่ให้น้อยกว่านี่ถ้าเพื่อนๆชอบกินแหนมนะ อันนี้มันอาหารไทยมันดีอย่างเดียวมันสูตรตามใจเราอะเราอยากใส่อะไรเท่าไหร่ก็ได้ นี่ไงเพราะ หอมมากตอนเนี้ยปะ ขอปิดแก๊สกันเนาะใช้ได้ละ ผัดแค่ผักสลดสลด ไม่ใช่คนผัดนะสลดสลดอะผักสลดสลดกระทะมันเล็กมันต้องจับกระทะมือนึงแล้วก็ทำมือนึงแต่อย่างนี้อย่างว่าเนาะ เราไม่ได้ตั้งกล้องนะ ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องเนาะ หอมมาก เดี๋ยวขอกินก่อนนะ ปิดแก๊สกัน เป็นไงพ่อจ๋าแม่จ๋าเดี๋ยวขอชิมก่อนนะ โอ้ย บอกแล้วสูตรไม่ซ้ำเพราะเราจำไม่ได้แต่อร่อยจริงจ้ะ เพราะว่าแหนมมันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะแล้วเรามาผัดใส่เครื่องอย่างเงี้ย รสชาติมันจะหอมๆเปรี้ยวๆ เขาบอกว่าสูตรที่ต้องใช้แหนมที่มันเปรี้ยวแล้วนะถ้าแหนมไม่เปรี้ยวมันจะไม่อร่อยจ้ะ อร่อยจริง เดี๋ยวขอจบคลิปก่อน ขอกินข้าวต่อก่อน โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะจ๊ะ มันเปรี้ยวๆหอมๆ ถ้าใครชอบแหนมเยอะก็ใส่แหนมให้มากกว่านี้หรือใส่ไข่ใส่ผักให้น้อยลงกว่านี้แต่ยายพินชอบผักชอบอันนี้จ้ะ อร่อยของจริงอ่ะ เราลงทุนแค่กี่บาท ค่าแหนม50ค่าไข่10 บาท ใบตั้งโอ๋กับพริก10 บาท จุด15 16 10 70 80 บาทแต่ดูเราได้80 บาทได้กะละมังเบ้อเร่อเลยไปขอจบคลิปก่อนนะจ๊ะ ขอกินต่อให้อิ่มก่อน แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะคลิปหน้าโชคดีเป็นของท่านผู้ชมจ้ะ